กลับมาในช่วงของแกรประเด็นค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องราวของการเดินทางเลยนะสิ้นสุดกันแล้วสำหรับเทศกาลปีใหม่ค่ะ
ครับ
ซึ่งจังประเทศเราเนี่ยนะก็ให้ความสำคัญเรื่องราวของการเดินทางไม่ว่าเป็นเบินน้นเบินเรือหรือว่าบนเครื่องบินค่ะ
อืม ครับ อืมครับ
วันนี้ค่ะก็มาพูดคุยเรื่องราวของการสัญจรทางน้ำกัน ว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องราวของการสัญจรทางน้ำเนี่ยจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ได้มีการประชุมจัดตั้งศูนย์อำนวยการด้านความปลอดภัยขึ้นเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องราวของทางน้ำพันปลื้อนะคะการนี้ไม่พ้นและต้องพูดคุยกับผู้ที่ให้ข้อมูลได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสุราษฎร์ธานีค่ะฐานประมวลเทศนาอยู่กับเราในรายการแล้ว
อืม ครับ อืม อืม
สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแหลงข่าวชาวใต้ด้วยนะครับครับผมก่อนที่จะไปเข้าในคำถามที่
ครับ
ก่อนอื่นขอเรียนถามเรื่องของขอบเขต ของเจ้าท่าภูมิภาคนะครับสาขา
ครับ
อืม
สุราษฎร์ธานีเนี่ยเราขอบเขตในการดูแลพื้นที่ไหนบ้างครับ
ครับก่อนอื่นขอขอบคุณท่านผู้ดำเนินรายการครับ
ครับ
คุณท่านนพดลแล้วก็คุณอุมาพรนะครับ
ครับผมครับ
ค่ะ
ในส่วนของภารกิจของสำนักงานเจ้าท่าสาขาสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับ
ซึ่งขึ้นตรงต่อกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมนะครับ
อืม ครับ
โดยมีท่าน รักษาการอธิบดีท่านสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์นะครับ
ครับ
ได้กำหนดนโยบายในการดำเนินการต่างๆ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการ ท่องเที่ยวทางน้ำนะครับ
ค่ะ
อืม
พื้นที่ที่สำนักงานเจ้าท่าสาขาสุราษฎร์ธานีรับผิดชอบก็คือบริเวณพื้นที่ติดทะเล ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ในเขื่อนรัชประภานะครับ
อืม
ซึ่งมีการท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากครับ
อืม ครับผมนั่นคือน้ำเค็มน้ำเค็มน้ำทะเลนะครับแล้วก็น้ำจืดที่เขื่อน
ครับ ครับ
ก็เราดูแลหมดเลย
ครับ
นะครับในการเดินเรืออะไร
อืม
ครับ
ต่างๆนะครับอืม
อืม ทีนี้ค่ะต้องสืบย้อนเท้าความไปในช่วงของ7วันปลอดภัยในการเดินทางช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 4 มกราคม ทางด้านของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคค่ะได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยในการเดินทางของพี่น้องประชาชนช่วงนี้อย่างไรบ้างค่ะ
สำหรับมาตรการความปลอดภัยนะครับเป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงคมนาคมครับโดยท่านรัฐมนตรี ศักดิ์สยามชิดชอบนะครับแล้วก็ท่านอภิรัตน์รัตนเศรษฐ์นะครับ
อืม
การดำเนินการดังกล่าวก็มีการเตรียมความพร้อมสำหรับก่อนเทศกาล
ครับ
ต้อนรับปีใหม่นะครับมีการประชุม
อืม
วางแผนแล้วก็กำหนด แนวทางในการปฏิบัตินะครับ แล้วก็ในช่วง เทศกาลนะครับก็มีการ จัด กำลังคนแล้วก็การประสานงานกับหน่วยงานเอกชนแล้วก็ผู้ประกอบการ หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องครับในการดูแลความปลอดภัยทางน้ำครับ
อื
อืม
และในส่วนของการเดินเรือพาณิชย์ล่ะคะเรื่องนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
ครับ
มีการดูแลเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของการควบคุมการเดินเรือเรือพาณิชย์เรือสินค้าต่างๆนะครับ
ค่ะ
สำนักงานเจ้าท่าเป็น หน่วยงานที่ รับการแจ้งเข้าแจ้งออก เพื่อจะได้รู้ว่าเรือเข้ามาในเมืองท่าเวลาไหนแล้วก็ออกเวลาไหนนะครับแล้วก็มี มาตรการควบคุมต่างๆเพื่อเป็นไปตามมาตรฐานด้านความปลอดภัยทางน้ำนะครับ
อืม
มีการแจ้งเตือน เรือเมื่อมีสภาพอากาศไม่ปลอดภัยนะครับ
อืมครับ
ก็จะมีการแจ้งเตือนไปครับส่วนเรือขนาดใหญ่ก็จะมีระบบที่รับ
อืม
อากาศ
อืม
โดยมีสำนักงาน
เจ้าท่า
ควบคุมการจราจรและความปลอดภัยทางน้ำ
ครับ
อ๋
อืม
ครับที่ส่วนกลางครับเป็น
อ
ครับ
ผู้แจ้งข่าว
เรียกว่าทำงานร่วม
การเดินเรือ
ครับ
กัน
ครับ
ตัวอย่างอย่างเช่นเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยที่เรือหลวงสุโขทัยจมนะช่วงนั้นมันเป็นคลื่นลมแรงมาก
ค่ะ
นะครับที่กรมอุตุได้เตือนว่าคลื่น2-4 เมตรเรือเล็กควรงดจากฝั่งเนี่ยตอนนี้เจ้าท่ามีบทบาทยังไงครับ
เจ้าท่าเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการ ของจังหวัดนะครับ
ครับ
โดยให้ข้อมูลท่านผู้ว่าเพื่อที่จะประกาศ
อ๋อให้ผู้ว่าออกคำสั่ง
งดการเดินเรือใช่ครับ
ครับ เราไปสั่งเองไม่ได้
ไม่ได้ครับก็เป็นรูปคณะกรรมการครับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ไม่ได้อ๋อ อืมแต่ว่าเป็นคนให้ข้อมูล
ครับ
ครับแล้วก็เราก็ฟันธงไปเลยว่า ไม่ควรออกจากฝั่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
อืมครับผม
ด้านไหนที่มีการให้ความสำคัญเป็นพิเศษคะสำหรับเรื่องราวของการสัญจรทางเรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการท่องเที่ยวการเดินทางโดยปกติรวมไปถึงเรื่องราวของเรือพาณิชย์ที่เจ้าท่าเล็งเห็นความสำคัญแล้วก็ยกให้เป็นอันดับหนึ่งอะค่ะ
อันดับหนึ่งใน การเดินเรือใน เรื่องเรือพาณิชย์แล้วก็เรือโดยสารนะครับก็ด้านความปลอดภัยครับในด้านความปลอดภัยทางสำนักงานเจ้าท่าก็ดูในเรื่องท่าเรือที่มีความปลอดภัยสามารถเทียบแล้วก็เข้าออก เรือได้อย่างปลอดภัยครับแล้วก็การรักษาตัวเรือให้มีสภาพ
อื ม
คงทนทะเลก็คือสามารถเดินเรือได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ในด้านอุปกรณ์ของ
อืม
เรือครับ มีการตรวจเช็ค เป็นรอบของประจำปีครับแล้วก็มีการซ้อมแผน
อืม
ฉุกเฉิน สำหรับการเดินเรือนะครับ แล้วก็ในส่วนของ คนประจำเรือทางสำนักงานก็มีการอบรมให้ความรู้
อืม ครับ
ครับ
คือเจ้าท่าเนี่ยดูที่ท่า
ครับ
และดูที่เรือที่มาเทียบท่าว่ามีความพร้อมไหมท่ามีความพร้อมไหม
ครับ ครับ
ปัญหาส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยคืออะไรครับ
ปัญหาในการ เดินเรือในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับคือจำนวนนักท่องเที่ยวมีจำนวนมากครับ
ครับ เยอะ
ครับ
อืม
ครับแล้ว
ทำให้เรือต้องมีการเสริมเที่ยว
อืม
ทำให้ คนเรือแล้วก็เรือต้องทำงานเกินเวลา
อืม
อืม
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อไม่ให้มีนักท่องเที่ยวตกค้าง
แต่ว่า
อืม
ครับ
ทำงานเยอะอาจจะอ่อนล้า
ครับ
เราก็ต้องเข้าไป support ไปดูตรงนั้น
อืม
ก็เข้าไป
นะครับ
อืม
ตรวจสอบดูครับ
ถ้าเกิดมีการสมมติว่านักท่องเที่ยวเยอะๆแล้วเราเขาแบบ
เรียกว่ามีปัญหา
บรรทุกเกินอย่างเงี้ยเราเข้าไปควบคุมได้ไหมครับ
ในส่วนของการบรรทุกนะครับก็มีการแจ้งเตือนแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปก่อนที่จะถึงเทศกาลครับ ให้
อืม
ห้ามบรรทุกเกินครับแล้วก็สวมใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งสำหรับเรือที่มี ระวางเปิดคือเป็นเช่นเรือสปีดโบ๊ทเรือหางยาวเนี่ยต้องใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งครับ
อืม
ค่ะ
ครับผมอ๋อแต่ถ้าเรือมีปิดก็คือไม่ต้องใส่ก็ได้
ครับ
แต่ถ้าสปีดโบ๊ทนี่ต้องใส่เลยหางยาวต้องใส่เลย
ครับ ครับ
อืม
อืม
ย้อนกลับไปในช่วงของเทศกาลปีใหม่ค่ะเมื่อกี้ที่บอกว่าเรื่องราวของกำลังพลอาจจะมีปัญหาเรามีแนวทางการบริหารจัดการยังไงคะในช่วงของการให้บริการประชาชนในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะ
อืม
สำหรับการจัด กำลังพลลงในพื้นที่ต่างๆนะครับในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จะมีทั้งหมด4จุดนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็มีที่เขื่อนราชประภาครับแล้วก็ที่ท่าเรือสีทานเฟอร์รี่
อืม อืม
ท่าเรือราชาเฟอร์รี่แล้วก็ท่าเรือ
ครับ
แหลมทวดอำเภอดอนสักนะครับซึ่งจะมีเรือลมพญาแล้วก็
อืม
เรือส่งเสริมเข้ามาเทียบท่าครับ
ครับ อืม
สำหรับ การ ดำเนินการก็มีการบูรณาการ ร่วมกับ บริษัทเอกชนแล้วก็
อืม
อืม
ตำรวจน้ำสุราษฎร์ธานีตำรวจท่องเที่ยวสุราษฎร์ธานีแล้วก็หน่วยงานปกครองท้องถิ่นครับ
ค่ะ
อืม
ในอำเภอทั้งสองอำเภอครับ
ครับ
ในอำเภอดอนสักแล้วก็ในอำเภอบ้านตะขุนครับ
อืม
อืม
คือลำพังกำลังพลของผอเนี่ยมีเท่าไหร่ครับที่
มีทั้งหมด 27นาย
20ซึ่ง 4จุดนี้อาจจะไม่พอเพราะว่าหลายวัน
ครับ ครับ
ก็เลยต้องไปบูรณาการร่วมกัน
ครับ
นะครับแล้วก็เข้าไปดูแล
อื
ใช่ครับ
อืม
ม
แล้วเป็นไงบ้างครับผลออกมาเรียบร้อยดี
ครับสำหรับปีใหม่นี้ก็มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากครับ ก็มีสถิติคือ ก็จะมากกว่าปี 2564 แล้วก็ 2565 ครับปีนี้จะมากกว่าครับ
อืม
อืมแต่ก็ไม่ได้เกิดเหตุอะไร
ไม่มีเหตุทางน้ำครับ
ไม่มีนะครับ
เรียกว่ามีการเตรียมความพร้อมไว้เป็นอย่างดีทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนก็ได้รู้จักกับสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสุราษฎร์ธานีเพิ่มมากขึ้นทีนี้อยากจะให้ท่านผอ.ฝากหน่อยว่าด้านของฝั่งประชาชนเนี่ยสามารถที่จะส่งเสริมสนับสนุนเรื่องราวของการทำงานของทางเจ้าท่าได้ในมุมมองไหนบ้างไหมคะ
ครับ
สำหรับประชาชนนะครับก็ ต้องให้ความร่วมมือในการสัญจรเช่นการใส่เสื้อชูชีพทุกครั้ง
อืม อืม
อืม ครับ
จนกว่าจะตั้งแต่ลงเรือจนถึงท่าที่เราจะลง
ค่ะ
อืมครับผม
ถึงจะถอดเสื้อชูชีพออกนะครับ อันนี้เป็นการเน้นย้ำแล้วก็
อืม
การศึกษาเส้นทางการเดินเรือทางน้ำครับ
อืม
ว่าเราต้องมีการเตรียมพร้อม ยังไงครับ
ครับ
ครับ
ครับตอนนี้ยังคงเข้มอยู่ไหมครับในช่วงนี้วันที่4เนี่ย
ก็วันนี้ก็ เบาบาง
เบาๆลงแล้วนะครับ
คน นักท่องเที่ยวเบาบางแล้ว
แล้วเบาบางแล้วก็กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
วันนี้คงต้องขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสุราษฎร์ธานีท่านประมวลเทศนาที่มาให้ข้อมูลกับเราครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ